เราอยู่ทีมเดียวกัน เราอยู่ทีมเดียวกัน
มา คือผมต้องบอกงี้ว่าพวกพี่นี่คือพระเอกพระเอกแล้วก็พระเอกของผม เอ็ม วี ผมเองผมยังไม่เคยได้เล่นเลยครับพี่
จริงป่ะ
จริง
เฮ้ยถ้าเกิดว่าเพลงออกมาคราวหน้าให้ผมเล่นไม่ได้นะผมเล่นให้ฟรีเลย
พี่
ผมก็เล่นให้ด้วยนะ
เออ
พี่แจ็คเล่นนะ
ได้ได้ได้
หรือว่าเอาสามคนไปเล่นเลยไหม
นี่ digital footprint แล้วนะพี่พี่พูดไว้อย่างเงี้ย
นี่
มีหลักฐานเป็นชัด
ต้องบอกแบบนี้จริงๆนะต้องขออนุญาต
ครับผม
ครับ
พี่ๆทั้งสามท่าน คือวันนี้ ที่แห่งเนี้ยบริเวณเนี้ยมีคอนเสิร์ตใหญ่ประมาณหกงาน
ครับผม โอ้โห
แล้วพอเราออกมาสี่คนแล้วเจอแฟนๆที่น่ารักของแกรมมี่
ครับ
อาร์ เอส เยอะขนาดนี้
ครับ
ต้องบอกว่า พวกเราขอบพระคุณมากๆที่เลือกมาให้กำลังใจพวกเรา
จริงครับ
ขอบคุณทุกคน ชื่นใจ
แต่ว่า เมื่อวานเนี่ยมาเป็นบอยแบนด์ทั้งทีมเนี่ยเราควรจะมีชื่อวงไหม อาจจะเป็นแบบว่า อาจจะเป็นแบบว่าเป็น
Mission Four อะไร
Mission Four มีอยู่แล้วไงใช่ไหม Mission Four แล้วก็พัก Four พักอะไรเงี้ยเราเป็นสักเราเป็น Four King ดีไหม
โอเค โอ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 ว่าไง
โอ้เราตัวแท้งเนี่ยฮะผมว่าเราไปทางใช้สีหมีเกี๊ยวอะไรเงี้ยพี่
เฮ้ยแต่ผมชอบอันนี้นะ
ใช่สิมี
เพราะว่ามันครอบคลุมทั่วประเทศเลยแฟนเพลง
อ่า ก็จริง
ใช่แล้วแถมยังซุปกับกากหมูด้วย
อ่าใช่
คือผมว่าชื่อเนี่ยสำคัญประมาณหนึ่ง
ครับ
แต่ถ้าเราจะเป็นแบบเป็นบอยแบนด์พี่บอยแบนด์ต้องมีต้องมีแฟนคลับ
แฟนคลับของน้องเรียก
ต้องมีเมน
ภาษาภาษาวัยรุ่นเขาเรียก
ใช่ครับ
ต้องมีเมน
เขาเรียกว่าอ่ามันต้องมีเมนอ่าวันนี้ใครเมนพี่ปีเตอร์ส่งเสียงหน่อยแล้ว
อ่า
อ้าววันนี้ใครเมนพี่จังส่งเสียงหน่อยแล้ว โอ้โห
ไม่ไม่ต้องเมนใครแล้วเอาพี่แจ็คคนเดียวนี่แหละ
เดี๋ยวพี่หนุ่มอย่าพึ่งนะพี่หนุ่มอย่าพึ่งนะ ใคร ใครเมนพี่หนุ่มเสียงมาเลยแล้ว
เอางี้ ใครเมนพี่ป๊อปขอเสียงหน่อยนะ
เอาละ ผมพร้อมจะเหลิงได้ทุกวินาทีและต่อไปจากนี้ ผมขออนุญาตอย่างนี้ไหนๆเรามีเมนของเราแล้วเรามีแฟนคลับของเราแล้วผมขออนุญาตวันนี้เราจะมี fan service หน่อยพี่
ใช่
แฟนสนิทคือ
คุณเคยดูคอนเสิร์ตเกาหลีไหม
benefit
เขาจะมี fan service แล้วก็ขึ้นมาบนนี้หนึ่งคน
ได้โอกาสพิเศษ
บุคคลคนนั้นจะเป็นใคร
เราจัดเตรียมจัดเตรียมเซอร์ไพรส์พิเศษนะครับ
จะเป็น
คือขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเราจะร้องเพลงให้เขาเพลงหนึ่งที่มีความหมายดี
ครับ
และเขาก็จะได้กอดกับพี่ปีเตอร์
เอาเหรอ
หอมแก้มกับพี่จักร
เอาเหรอ
แล้วก็จูบกับพี่หนุ่ม
โอ้
แล้วกลับบ้านกับพี่ป๊อป
ว้าว
fan service ไง ใช่ไหม ครบทุกคน
เอางี้เดี๋ยวผมจะทำ
เอาที่คุณป๊อปเลือกอ่า
ผมจะทำหน้าที่ในการหาแล้ว
ครับ
วันนี้ใครอยากขึ้นมาเป็นแฟนของพวกเราขอดูมือหน่อยได้ไหม
เอาขึ้นสูง สูงเลย
นอกจากดูมือแล้วขอเสียงด้วยได้ไหมครับ
ทุกคนครับ ตอนนี้ผมเจอแฟนของพวกเราหนึ่งคนแล้ว
อ่ะ
ผมขออนุญาตได้ไหมผมเลือกเลยนะครับ
ได้เลย
ได้เลยครับ
ป๊อปเลือกเลย
เรียนเชิญครับ คุณแม่ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้
โอ้คุณแม่ขึ้นมาหน่อย คุณได้แล้วนะ
นี่ได้แล้ว
ครับผม
ผมเห็นแล้วเมื่อกี้ในในระหว่างที่เขาเมนคนนู้นคุณแม่กรี๊ดให้เราเสมอ
เหรอ
มาแล้ว
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ แม่เชิญนั่งครับแม่เชิญนั่ง อีกคนนะแม่อีกคนอีกคน
เอาก็ด้วย
สรุปแล้ว ผมผมผมเชิญแม่นั่งครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแปลงกติกานิดนึง
ยังไงครับพี่
ผมอยากจะให้เมื่อกี้บอกว่าคุณแม่ได้หอมแก้มกับพี่ปีเตอร์ ไอ้กอดกับพี่ปีเตอร์แล้วหอมแก้มกับพี่แจ็ค
ได้ก่อน
แล้วจูบกับหนุ่มแต่ผมเปลี่ยนเป็นจูบกับพี่ป๊อปแล้วเดี๋ยวผมไปส่งที่บ้านทีหลังแล้วกันนะครับ
คือ
มันจะเหมาะไง ดูแล้วมันแบบ ใกล้เคียงกัน
คือจริงๆแฟนเบเนฟิตเขาอยากได้แค่คำว่าเหินฟ้าเท่านั้นแหละครับ
เฮ้ยนี่คุณ
คุณเกิดทันเหรอ โอ้โห เด็กๆทุกคนต้องไปตะโกนอยู่อาคารสอง
แฟน benefit วันนี้เรามีของพิเศษเยอะแยะมากมายครับโดยเฉพาะแท่งไฟอันนี้นะครับมีอยู่อันเดียวในโลกเลยนะครับทำมาพิเศษสำหรับวันนี้รวมถึงการที่เซ็นลายเซ็นไว้ด้านหลังทุกคนด้วยนะครับ
ครับผม ครับ นี่ ครับ
ครับผม
แม่คิดว่าคืนนี้แม่จะถืออันนี้แล้วไปวางตรงไหนก็ได้ที่มันฟินนะครับแม่
เราจะสัมภาษณ์แฟนคลับสักหน่อยไหมมีไหมมีไมค์ไหมฮะ
ดีครับ
มีไมค์ไหม
ไม่มี
อ่ะครับผม
ไม่มีอ่ะไม่มีงั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พูดแล้วผมลิปซิงค์ให้ สวัสดีค่ะทุกคนแม่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเขาว่าเขาเลือกดิฉันขึ้นมาเนี่ย จริงๆดิฉันก็ชื่นชอบพี่ปีเตอร์มาตั้งแต่โอ้โหปีเก้าสิบแล้วนะ
โอ้ แล้วปีนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ปีนี้คุณแม่อายุเท่า ยี่สิบห้าอา
ไม่แล้ววันนี้คุณแม่มามากับแฟนหรือเปล่าครับหรือว่ามากับใครมากับเพื่อนมา
อ๋อมากับลูกค่ะ
นี่ลูกเหรอครับนี่น่าจะเป็นเพื่อนแม่นะ
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
นี่ ดู ดูจากวัยแล้วเป็นเพื่อนคุณแม่
เอางี้เราสัมภาษณ์กันมาพอสมควรแล้วเขาอายุยี่สิบห้าครับแล้วก็เป็นแฟนของทุกคนเลยวันนั้นเดี๋ยววันนี้เราเรามีหนึ่งเพลง มอบให้กับ
มอบให้คุณแม่ครับ
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ครับ
คุณพี่กันทิมานะครับ
มาครับ
กันทิมานะครับเป็นคุณพี่กันทิมานะครับ
ที่มา ครับ
นามคุณเลยนะครับ
พอแล้ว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 
คุณพี่กันทิมานะครับก็จะได้นะครับแฟน benefit แล้วก็พร้อมกับ ลายเซ็นแล้วก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ รวมผม บี โอ คิว ส่งไปให้นะครับ เอา เดี๋ยวก่อนจะเข้าเพลงผมให้พี่หนุ่มพูดเข้าให้หน่อยดีกว่า
ครับผมก็ เป็นเพลงที่พวกเราสี่คนนะครับ ตั้งใจจะร้องเพื่อเป็นของขวัญที่เป็นพิเศษจริงๆครับให้กับคุณแม่ในวันนี้นะครับผม ครับ
แม่นี้ เราเปิดมานาน
เมื่อกี้ เมื่อกี้นะนั่งรออยู่ข้างหลัง คุยกันไปคุยกันมาเฮ้ยวันนี้ใครจะอยู่ใน TikTok มากที่สุดคุยกันไปคุยมาพวกเราเดี๋ยวเดี๋ยวคอยดู
ผมก็ว่ากันครับ
เดี๋ยว ไอตอนที่พี่ป๊อปนะแหมรู้ตรงนี้ เดี๋ยวถ่าย TikTok ดูได้
ไอ้ที่ที่ต่อไปที่สุดไม่ใช่อะไรนะ ศิลปินแกล้งแม่ ขอโทษนะครับแม่
เอ้าพี่ป๊อปส่งข้าวเลย
อ่ะเพลงขึ้นมาได้เลยครับนี่คือเพลงพิเศษที่มอบไปกับแฟน benefit ของพวกเราตรงนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็เชิญแฟนๆแกรมมี่ อาร์ เอส ทุกๆคนช่วยกันร้องด้วยนะครับ
ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกประสาทเติมให้เธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่มีราชรถเลิศเลอ
แต่ฉันมีใจพิเศษ จะพาเธอผ่านคืนนี้ไปฉันเป็นฉันเป็นเพียงผู้ชาย คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ
โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายสมฤดี เราจบอย่างนี้ ท่ามกลางทะเลและแดนกว้างใหญ่
เรา
แต่งใหม่เพื่อแม่เลยครับ
โอบกอดฉันไว้ น้ำตาผ่อนคลายที่ชมฤดี เราจะอย่างนี้ ความรักทะเลนั้นกว้าง ยามเราได้ฝัน เมื่อคืนยาวนานเราหัวใจปล่อยความเหงาไป เขาจริงใจ รักที่พาให้เราสองคน ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจที่ไฟเฝ้ารักเธอ
ส่งเสียงพี่กันที่มาหน่อยเร็ว